เดี๋ยวเราชมรถก่อนได้นะคันนี้ 31 กับเครื่องเข้าลานประมูลมาเลยท่านใดรออยู่เรียนเชิญค่ะ
มาเลยค่ะคุณลูกค้าคันนี้ลำดับที่ 30 กันต่อเลย
31 ค่ะ
31 ขออภัยด้วย สักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราชมรถก่อนได้ระหว่างนี้ค่ะ คันนี้กุญแจมีให้ 2 ดอกนะคะ push start มีพวงมาลัย multifunction sunroof ก็มีให้ ดูชมก่อนได้ 31 ลูกค้าหน้าร้านท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนลูกค้าสามารถลงทะเบียนให้แล้วเสร็จก่อนออกมาประมูลก่อนนะ ถ้าลูกค้าไม่มี wristband โฆษกสงวนสิทธิ์ไม่นับขายให้นะคะหน้าลานประมูล เอาละก็เช่นเดียวกันเช็คใน2เครดิตวงเงินของคุณลูกค้าให้พร้อมก่อนทำการประมูลกันด้วยนะคะ ตอนนี้ลานประมูลที่ 2 ค่ะ ประมูลกันมาถึงลำดับที่ 31 แล้วท่านใดที่สนใจเรียนเชิญค่ะ
31 กันต่อเลยค่ะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะกับ mg mg5 นะคะตัว D Plus CVT สลูปมีนะคะคุณลูกค้าเครื่องยนต์ 1,500 cc รถปี 23.24 นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้รายละเอียดตามแจ้งเลยค่ะมีค่าขนย้ายมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามบริการแจ้งตรวจสอบและพิจารณาด้วยนะคะและไม่18,000กิโลเท่านั้นไม่ยังน้อยอยู่ปีใหม่ไม่น้อยเหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 273,000 บาท
อะไรค่ะ
ในราคา 273,000 เอาละให้ราคามาแล้วได้มากกว่านี้เลยใช้ได้เลยต่อไปต่อก็ต่อ
ค่ะ ราคาตอนนี้แข่งขันไปแล้วลูกค้าค่ะ
เชส มาเลยค่ะคุณลูกค้าตอนนี้ออนไลน์วิ่งราคามาแล้วค่ะ 287,000 ราคาตอนนี้ 9,000 ราคาไปต่อได้มากกว่านี้เลยใช้ได้เลย 2,902 93 ราคาตอนนี้ได้มากกว่านี้เลยใช้ได้เลยซึ่งต่อไปต่อกว่าต่อราคามาได้ 299,000 ราคาไปต่อ 9,700 ราคาไปต่อ 203,100 ค่ะ 301,000 ราคาออนไลน์ 3,000 ราคาเปลี่ยนได้มากกว่านี้เลยใช้ได้เลย 303,000 5,000 ราคาไปต่อได้มากกว่านี้เลยใช้ได้เลยนะคะ 305,000 305,000 5,700 ราคาไปต่อ 9,000 ราคาเปลี่ยน 311,000 สู้ต่อสู้ได้ใส่ราคาค่ะ 313,000 สู้ต่อสู้ใหม่ใส่ราคาได้เลย 315,000 ราคาตอนนี้ได้มากกว่านี้เลยใช้ได้ 317,000 ค่ะ
ค่ะ
317,000 ราคาตอนนี้ได้มากกว่านี้เลยใช้ได้เลยสู้ต่อไปต่อกันต่อราคามาได้391 319ขออภัยค่ะ 319,000 ราคาตอนนี้ได้มากกว่านี้เลยเชิญนะคะ 319,000 319,000 นับ 1 2 1 ออนไลน์สู้ต่อ
อะไรค่ะ
321,000 321,000 นับ 1 321,000 3,000 ค่ะ
นับหนึ่ง
323,000 นับ 1 325,000 325,000 นับ
นับหนึ่ง
1 325,000 นับ 2 325,000 บาทลูกค้าออนไลน์นะคะ30134สู้ต่อสู้ใหม่รีบใส่ราคาค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
325,000 บาท นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ออนไลน์ 325,000 บาทที่ 30134 30134ประมาณ 325,000 บาทขอบคุณค่ะออนไลน์